สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ ก็กลับมาพบกับกี้แล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มารีวิวนะคะ เจ้าตัวเคสนะคะ สิบสอง Pro Max นะคะ ก็ของกี้เลือกมาเป็นตัวซิลิโคนเคสค่ะ มีอีกแบบหนึ่งด้วยนะ แพงขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ เป็นแบบหนังเลยค่ะ เป็น leather นะคะ ก็กี้เลือกแบบซิลิโคนมา กี้ว่า texture มันน่าจะดีกว่านะคะ ก็อันนี้เป็น เคสที่แพงนะคะ ที่กี้เคยซื้อมาเลย เพราะปกติแล้วค่ะกี้จะใส่เคสพวกเคสใสธรรมดามากกว่า แต่ก็นะคะเพื่อความที่เราอยากได้นะคะ ก็เลยซื้อเคสมา จริงๆแล้วอยากได้เคส อยากได้ตัวข้างหลังนะที่มันเป็น wireless นะคะ ก็เลยต้องซื้อโทรศัพท์มาใส่มันเนาะเอาละค่ะ เดี๋ยวกี้จะมาให้ดูสองอย่างนะคะ ก็มีการตัวรีวิวอันนี้ แล้วก็รีวิวการชาร์จกับเคสธรรมดายี่ห้ออื่นกับเคสของเอ่อ Apple เองนะคะ ที่มีตัว Magsafe อยู่ด้วยนะคะ ก็เริ่มจากตัว charger ก่อนแล้วกันเนาะ เอาละค่ะ กี้เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนี่คือเราต้องซื้อเพิ่มนะคะ นี่เป็นเคสที่กี้กี้รออันนี้มาส่ง กี้สั่งไปพร้อมกันกับตัวโทรศัพท์ แล้วก็ตัว wireless แต่ว่ารอบนี้ Apple มาทีแบบมาทีละกล่อง มาทีละกล่องเนาะ ก็ต้องไปซื้อเคสนี้มาใส่ก่อนนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ก็เป็นของ Adidas นะคะ เอามาใส่เคสอันนี้ก็เป็นแค่เคสใสธรรมดาค่ะ ราคา ยี่สิบสี่ ยูโรเลยนะคะ ก็ถือว่าแพงแต่ก็อยากให้มันแบบปกป้องโทรศัพท์นะคะ ก็อันนี้ไม่มีตัวไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคะ Magsafe นะคะ เวลาชาร์จน่ะถามว่าชาร์จได้ไหมนะคะ ดูนะ กี้จะแปะลงไปแบบนี้ เห็นไหมคะ ชาร์จได้นะคะ สามารถชาร์จได้เคสทั่วไปธรรมดาสามารถชาร์จได้แต่ มันไม่แน่นนะคะนึกออกปะมันจะไม่แน่น มัน มันมีแรงดูดแบบว่าไม่แน่นเห็นไหมคะเนี่ยมันมันไม่ค่อยแน่น เนี่ยถึงมันติดแต่มันก็คือแบบมันไม่แน่น เพราะว่าตัวเคสเป็นเคสธรรมดานะคะ สรุปแล้วคือเรานะคะสามารถ ใช้กับเคสอื่นได้นะคะ ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวเอ่อ Magsafe อยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้แต่ก็คือไม่แน่นนะคะ อืม ต่อมาเดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ อืม อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแน่นสักแค่ไหนนะคะ ตัวเคส ว้าว สวยมากเลย ของเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่ โอ้โห ตัวปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็มีแค่เศษกระดาษแล้วก็อันนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัว Magsafe อยู่ข้างในด้วยนะคะ ข้างในเนี่ยคล้ายๆจะกำมะหยี่นะคะ จะคล้ายๆกำมะหยี่ ค่อนข้างจะดูดีส่วนตัวซิลิโคนนะคะ รู้สึกว่า เป็นซิลิโคนที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะคะ จับแล้วรู้สึกว่า เอ้ย อันนี้แหละของแพงนะคะอ่ะเดี๋ยวกี้จะถอดอันนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อจะมาเปลี่ยนแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่า มันจะ ยังไงนะคะ ถอดออกมาเลย ปลดประจำราง ไม่ใช้ ทำความสะอาดสักหน่อย ของกี้ไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอนะคะ ไม่ได้ติดกระจกนะคะ เดี๋ยวกี้จะใส่ลงไปเลย แบบนี้ โอ้ยดีนะ เพราะว่าตัวข้างในเขาอะค่ะ เป็นเอ่อ กำมะหยี่เนาะ มันก็เลยแบบเป็นการทำให้แบบปกป้องเครื่องด้วยนะคะ อุ้ยดูดีอะ กี้รอ wireless มาแล้วก็จะแปะแล้วกี้จะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆนะกี้อยากได้ตัวเคสกับตัว wireless กี้ไม่อยากได้โทรศัพท์ แต่ก็ต้องซื้อโทรศัพท์มาใส่เคส ถ้าไม่มีถือเคสเปล่าๆมันก็จะดูแบบอะไรนะคะ ก็นี่นะคะเอาไปให้เพื่อนๆดูก่อน ค่อนข้างก็จะดูดีเลยนะคะ ไอ้เคสอันนี้มันจะแบบหนาแล้วมันก็จะแข็งกว่า แต่อันนี้คือทำให้จับแล้วแบบเฮ้ย smooth นะคะ ค่อนข้างจับแล้วที่จะแบบ smooth มากนะคะ ค่อนข้างจะดีมากนะคะ นี่นะคะ โทรศัพท์บอกเลยว่าใหญ่จริงค่ะ กี้ออกไปถ่ายวิดีโอมาให้แล้ว เดี๋ยวกี้จะทำคลิปเพิ่มให้นะคะว่า ภาพเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าประทับใจกับเรื่องกล้องมากๆ เอาละค่ะ เข้าเรื่องเรานะ คลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ พร้อม โห มันดูดเข้าไปเลย แล้วก็แบบ ง่ายมาก นี่ นี่กี้ดึงนะคะ ไม่ได้หลุดง่ายเลยเห็นไหมคะ เออ เลิศไหมเนี่ย กับตัวเคสที่เป็น ข้างนอกทั่วไปอะไรเงี้ย คือแบบ เออ คือแน่นนะคะ คือแน่นแบบ ดีมาก ดึง เห็นไหมเอ่ย สรุปนะคะ ก็คือว่า ประทับใจนะคะ แล้วก็ เอ้ย <sighs> มันจะดูดๆหน่อยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ใช้ iPhone อยู่แล้วก็มาใช้ตัว Mac นะคะ ไม่ใช่สิ Magsafe นะคะ ใช่ Magsafe Charge กี้ก็แนะนำนะคะ ให้ซื้อตัวเคสของเขานะคะ เพราะว่ามันปกป้องตัวเครื่องของเรา แล้วก็ชาร์จได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ดึงไม่หลุดด้วยนะคะ แนะนำให้ใส่เคส เพราะว่ากี้ไม่แน่ใจอย่างที่กี้เคยพูดไปแล้วว่า ถ้าใช้เปล่าๆอะค่ะ ติดที่โทรศัพท์เลยอะมันจะทำให้โทรศัพท์เราอะมีรอยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเรามีตัว เคสซิลิโคนหรือเคสหนังก็แล้วแต่ติดแล้วคือมันมันดูดเข้าไปง่ายมากเลย คือคือดีมากๆนะคะ ก็นะ เครื่องก็แพงนะคะ ก็ลงทุน เคสโทรศัพท์สักนิดหน่อยนะคะ เพื่อโทรศัพท์ของเราแบบ นี่ไงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับตัว Wireless ข้างหลังนะคะ น่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเพราะเขาก็ส่งอีเมลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกค่ะ ยังไงนะคะ ก็ซื้อแบบนี้มาใช้จะดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ